จึงได้กลายมาเป็น Inquisitor อยาก เลือกที่จะเป็นน้อง
สวัสดีครับพบกับผม JinShana นะครับ วันนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนอาชีพ Inquisitor นะครับ เมื่อเรามีเลเวล 200 และ job 70 แล้ว ก็จะมีจดหมายแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ให้เรากดคลิกที่จดหมาย แล้วเราก็รับของนะครับในจดหมายนะครับ มันก็คือใบแนะนำการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ให้เราเลือกหาอาชีพ Shura และ Inquisitor นะครับ ให้เรากดคลิกไปที่ชื่อ Inquisitor นะครับ ก็จะมีลูกศรนำทางให้เรานะครับ ให้เราเดินตามลูกศรไปเลยนะครับ เมื่อเรามาถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ NPC ผมแดงนะครับ เราก็กดคุยกับ NPC ผมแดงไปเลยนะครับ กดรัวๆไปเลยนะครับ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วให้เราเดินขึ้นไปชั้นที่ 2 เลยนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่ 2 แล้วให้เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือน แล้วก็จะมี NPC โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราคุยกับ NPC ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเราคุยกับ NPC เสร็จแล้ว ให้เราวาร์ปไปที่ Prontera Field 03 นะครับ เมื่อเรามาถึง Prontera Field 03 แล้วนะครับ ให้เรามาที่มุมขวาบนสุดนะครับ ก็จะเจอกับ NPC Inquisitor คนนี้นะครับ ให้เราคุยกับ NPC คนนี้นะครับ แล้วกดรัวๆไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงที่ให้เลือกหัวข้อนะครับ ให้เราเลือกหัวข้อที่ 2 เลยนะครับ และเมื่อมาถึงที่ให้เลือกหัวข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกกลับไปหาโอดินนะครับ เมื่อเราคุยมาถึงหน้าสุดท้ายแล้ว มันก็จะมีข้อความตัวหนังสือสีฟ้านะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นลูกศรนำทางมาให้เรานะครับ ให้เราเดินตามลูกศรไปเลยนะครับ แล้วก็เลี่ยงๆไอ้คนหัวโล้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะชวนเราคุยนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมสร้างปาร์ตี้ด้วยนะครับ เมื่อสร้างปาร์ตี้เสร็จแล้วให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ NPC ที่มี quest อยู่นะครับ ให้เรากดสร้าง dungeon แล้วก็เข้าสู่ dungeon ได้เลยนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมคุยกับ NPC ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะทำ quest ไม่ได้นะครับ คุยเสร็จแล้วให้เราเดินลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็คุยกับเสานะครับ จะมีเสาทั้งหมด 4 เสานะครับ อยู่ใน 4 มุมของในห้องนะครับ ให้เราคุยจนกว่าจะเจอเสาที่ได้ยินเสียงตุ๊บๆขึ้นมานะครับ ให้เราหาเสาที่มีเสียงตุ๊บๆขึ้นมาประมาณ 3 เสานะครับ พอคุยครบ 3 เสาแล้ว เราก็จะไปหาเสาที่ 4 ก็คือเสาที่จะวาร์ปไปห้องบอสนะครับ เมื่อเรามาถึงห้องบอสแล้วนะครับ ให้เราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ บอสไม่โหดมากนะครับ มีเลือดประมาณ 5-6M นะครับ เมื่อเราฆ่าบอสเสร็จแล้ว ให้เราคุยกับ NPC Inquisitor คนนี้นะครับ แล้วก็ออกมาได้เลยนะครับ อย่าลืมทำลาย dungeon ด้วยนะครับ ให้เราลงดันแบบนี้ไปประมาณ 3 ครั้งนะครับ เมื่อเราลงครบ 3 ครั้งแล้ว ให้เราคุยกับ NPC ที่เรารับ quest ด้วยครั้งแรกนะครับ เขาก็จะให้เราเปลี่ยนอาชีพเป็น Inquisitor ได้เลยนะครับ และเราก็ได้กลายเป็น Inquisitor เรียบร้อยแล้วนะครับ และเขาก็ให้ประดับเรามาด้วยนะครับ 1 อันนะครับ ก็เป็นนั้นว่าสำหรับการเปลี่ยนอาชีพเป็น Inquisitor ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเป็นอาชีพ Inquisitor แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ